ในความคุ้มค่าในส่วนของโปรโมชั่นของเขา วันนี้ป๊อกเปิดให้เลยเต็มๆนะครับ ไม่ว่าลูกค้าสนใจแบบไหน เพียงลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะครับ ถ้าคุณคิดถึงสุดยอดนวัตกรรมของ Mitsubishi คุณคิดถึงรุ่นอะไร แน่นอนครับ ตอนนี้ผมยังอยู่กับเจ้า Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่เรียกว่า Super All Wheel Control ในราคาในรุ่นพรีเมียม ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ในออปชันนี้คุณจะได้สุดยอดนวัตกรรมของ Mitsubishi และนี่คือคำตอบของรถไฟฟ้าที่เป็น Plug-in Hybrid เข้ามาด้วย ซึ่งทำงานด้วยกันทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้ากับระบบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี พร้อม ห้า สามร้อยห้า แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ คุณจะขับเคลื่อนในส่วนของแบตเตอรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ย ห้าสิบห้า กิโลเมตร แต่คุณไม่ต้องเข้าใจผิดนะครับ ว่ารถคันนี้วิ่งเพียง ห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณชาร์จหนึ่งครั้ง เติมน้ำมันเต็มหนึ่งถัง คุณวิ่งไปได้ไกล เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วคันนี้คือคำตอบของคนรุ่นใหม่ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลในส่วนของค่าเดินในการเดินทาง ประหยัดมากถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ในอัตราสิ้นเปลืองของรถเจ้าคันนี้ นี่คือคำตอบของคนที่สนใจรถไฟฟ้า แต่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของจุดชาร์จ เพียงคุณเติมน้ำมันเต็มถัง คุณไปได้ไกล มีน้ำมันในรถ คุณไปได้หมดทุกที่ในประเทศไทยนะครับ ที่สำคัญเจ้าคันนี้มีระบบหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัย ช่วงล่างที่เรียกว่า Active Yaw Control ทำงานแบบโอ้โหเลยว่าไปทุกถนนบนเส้นทางไปได้ทุกที่ เพราะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปด้วย ที่สำคัญในเจ้าคันนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไฟฟ้าในรถไปใช้ คุณไปปิกนิก คุณไปไหนมาไหน ไปได้หมด คุณเอารถคันนี้และไปเสียบปลั๊กไฟฟ้าใช้ได้ทั่วประเทศไทยเลย ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นแล้วคือคำตอบของคันนี้สุดยอดของนวัตกรรมของ Mitsubishi จริงๆนะครับ ความปลอดภัย ความคุ้มค่าในการใช้งาน เจ้าคันนี้คือที่สุดของรถไฟฟ้าที่คุณไม่จำเป็นจะต้องวางแผนก่อนการเดินทาง ในความคุ้มค่าในส่วนของโปรโมชั่นของเขา วันนี้ป๊อกเปิดให้เลยเต็มๆนะครับ ไม่ว่าลูกค้าสนใจแบบไหน เพียงลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะครับ นอกจากนี้คุณยังได้ในส่วนของ ค่าสนับสนุนในส่วนติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านด้วย ฟรีครับมูลค่าถึง สองหมื่น บาทเลย นอกจากนี้ไม่พอนะครับ ถ้าคุณสนใจรถในช่วงนี้ ความคุ้มค่าของเขามีอีกครับ Service Package มันคืออะไร คุณลูกค้าเข้าเช็คระยะในเจ้าคันนี้ทุก สองหมื่น กิโลนะครับ ไม่เสียค่าบำรุงรักษา ห้า ปีเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรสิ้นเปลืองตามระยะในค่าบำรุงรักษาอื่นๆ พร้อมกับฟรีค่าแรงให้ถึง ห้า ปี ที่สำคัญบอกเลยนะฮะ เจ้าคันนี้ ฟรีในส่วนของประกันในส่วนของแบตเตอรี่ สิบ ปี หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ว้าว ดีขนาดนี้ เจ้าคันนี้น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เป็นเจ้าของได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ ดอกเบี้ยศูนย์เอง สองจุดแปด